วัดกัลยาณมิตร พระอารามหลวงชั้นราชวรวิหารในกรุงเทพมหานคร สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำเนินการจัดสร้างโดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์ ทั้งนี้โดยยกที่บ้านเดิมของท่านกับจัดซื้อที่บ้านของข้าราชการ เจ๊สัวเจ้าภาษี และนายอากรอื่นๆ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวยังได้ส่งร่วมพระราชกุศลสร้างวิหารใหญ่และพระพุทธรูปไตรรัตนนายกในครั้งนั้นด้วย เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ได้รับพระราชทานนามว่า วัดกัลยาณมิตร วัดกัลยาณมิตรได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ติดต่อกันเรื่อยมา เช่นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างหอไตรเพิ่มเติม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวระหว่างปีรัตนโกสินทร์ศก 113 ถึง 115 มีการบูรณะครั้งใหญ่โดยเจ้าพระยารัตนบดินทร์ รอด ที่สมุหนายก บุตรเจ้าพระยานิกรบดินทร์ โต และพระเทพมุนี ได้มีการปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ รวมทั้งหอพระมณเฑียรธรรม พระวิหารกลาง กุฏิสงฆ์ ศาลา ซุ้มประตู เสาพระอุโบสถ สระน้ำ ธรรมาสน์ และถนน แต่การบูรณะครั้งนี้ไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะบูรณะพระวิหารหลวง ต้องปล่อยไว้จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพุทธศักราช 2457 พระธรรมธราจารย์ เจ้าอาวาสวัดอนงคาราม เจ้าคณะแขวงใต้ธนบุรี ได้เป็นผู้ดำเนินการบูรณะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งได้ขอพระราชทานจากเงินช่วยเหลือการพระราชกุศลประจำปีด้วย